สวัสดีครับสวัสดีทักทายตอนเย็นๆครับผม เพิ่งเสร็จงาน เดี๋ยวนี้จะพาชม ถุงลม ชุดประหยัดกันบ้างนะครับ พาชมในชุดใหญ่นะครับช่วงนี้ ทำชุดเล็กกันบ้างนะครับชุดสองวาล์ว ผมเข้าก็ไม่ได้ตัดเฮ้ย แชร์ให้หน่อย ไลค์ในเพจ ไม่มีคนช่วยแชร์ก็ให้ลูกน้องแชร์เพื่อนแชร์ นะครับเดี๋ยวพาชมคันนี้นะครับเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ทักทายทุกคนนะครับทักทายตอนเย็นๆด้วย เอ้ย ปั๊มลมไหมยังจ๊ะ คันนี้ชุด2วาล์วงบ 28,000 นะครับนี่เสร็จแล้วเรียบร้อย เตี้ยด้วยเตี้ยด้วย ลายกันสดหน้าตาก็ไม่ได้ล้างเลย มอมแมมทั้งวัน เหนื่อยเหนื่อย สวัสดีพี่พงษ์อยากได้ครับใส่คันไหนลูกพี่ <laughs> โอ้ไม่ได้เจอกันนานแล้วนะพี่พงษ์เนาะ ต้องเรียกท่านสอทอใช่ไหมลูกพี่ สวัสดีนักกิมด้วยครับมองน้อย มาแต่พาชมลำนี้ไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับยังไม่ได้ลงพื้นไปเทสเลยนะครับเพิ่งจะเสร็จเมื่อกี้นี่เอง นะครับ สวัสดีพี่ชาด้วยครับทักทายครับช่างนายไม่มีเวลาโกนหนวดเลยเนาะ เพิ่งโกนพี่แต่ผมยังไม่ได้มีเวลาตัด <laughs> ผมมันโคตรยาว แต่หนวดเพิ่งโกนไปเมื่อวันซืนมั้ง มายาวอีกแล้วนะฮะ <laughs> ตัดผมด้วยครับช่าง พี่กิมมีร้านแนะนำไหม <laughs> ยังไม่มีเวลาไปตัดเลยลูกพี่เอ้ย ข้าวเที่ยงผมยังไม่ได้กินเลยเนี่ย เดี๋ยวปล่อยมันออกมาก่อน มันไลฟ์สดเมื่อไหร่มันอยากออกกล้องทุกทีไม่รู้เป็นอะไรเนี่ย เอ้า โหมันทำไม อ่ะเดี๋ยวพาชมนะครับ พาชมชุด2วาล์วนะครับ คันนี้เพิ่มสายไฮดรอลิกด้วย นะครับแจ๊บ แจ๊บ แจ๊บเว้ย สวัสดีน้องเจด้วย แจ๊บแจ๊บ เฮ้ยไม่ได้เก็บ สายตรงนี้มาเก็บสายนี่หน่อย นี่ต้องรัดตรงนี้ด้วยนะครับ มาตัดที่เกาหลีนะครับช่างมีแต่สวยๆเลยอู้ จริงป่ะพี่ <laughs> น่าไปนะเนี่ย อ่ะดูกันต่อนะครับ เอา cable tie มารัดนี่หน่อย อันนี้เป็นชุด1ปั๊ม1ถังสแตนเลสแล้วก็เพิ่มสายไฮดรอลิกเพิ่มถุง10นิ้ว นะครับเพิ่มถุง10นิ้วด้วย นี่เดี๋ยวรัดนี่ด้วย เอามานี่หน่อย นี่มีสารแหลกที่ใหม่สารแหลกก็โหลด ปรับองศา รัดตัวบนแล้วก็รัดนี่ด้วยนี่มันหย่อนไป แล้วเข้านี้ สายไฮดรอลิกนะครับ ทนแรงดันได้สบายเลยหายห่วงแต่เป็นเซ็ต2วาล์วนะครับเป็นชุด2วาล์วนะครับเป็นชุด2วาล์วนะครับ นี่ดูงานเดินสาย นะครับ สวัสดีน้องไปด้วยนะครับมาจาก TikTok เมื่อกี้นี้เข้าไปแซวน้อง <laughs> เปิดเจอพอดีเอ๊ะใครวะ อยู่ใน TikTok น้องบอกแกทำถุงลม แค่คิดที่อยากจะทำพี่ก็ดีใจแล้วเนี่ย
ก็พูดไปงั้นแหละ
ฮะ ย้ายอยู่ในบ้านลูก เด็กเรียกลุงซะแล้วกู <laughs> เรียกเข้าใจเลยผิดหรอวะ
เข้าใจถูกแล้ว
จริงเหรอ
อายุอานามเราก็โอ้โหจะ40แล้ว ที่แก่แล้วนะ
ใช่เหรอ
เออ
เกิดมาไม่เคยแก่ขนาดนี้เลยเนี่ย
เกิดมาไม่เคย40สักครั้งเลยใช่ไหมล่ะ
ยังไม่เคย 40 เลยผ่าน
นี่แหละครั้งแรกนี่แหละ
น้องป้ายบอกรองบประมาณอยู่ใช่ไหม รอกระทรวงอนุมัติใช่ไหมลูก อันนี้ด้วยนี่
ฮะ
ด้วย
ไม่
อย่างเงี้ยอันหนึ่ง
มันจะเยอะไปเปล่า
ไม่เยอะไม่เยอะ มันจะได้แมทกับตรงนู้น อันนี้มีวาล์ว safety ด้วยนะครับจะเหมือนชุดใหญ่แหละแต่ไม่มีทิ้งน้ำ นะครับ เอาเทปพันเนี่ยมาพันผ้าเนี่ยเทปผ้าพัน pressure เลย นี่ pressure ตัดลมนี่เราเช็ครั่วนะครับเช็ครั่ว ถังสแตนเลสนะครับเซตนี้เป็นถังสแตนเลส สวัสดี สวัสดีใครเอ่ยพี่แมนใช่ไหมครับพี่แมน พี่แมนมาจาก TikTok เหมือนกันครับโอ้โหสวัสดีครับพี่ขอบคุณมากๆครับผมติดตามทุกช่องทางกันเนาะนะครับเดี๋ยวไลฟ์ TikTok มาอะไรผมจะเข้าไปแซวเล่นอีก <laughs> อ้าวนี่พันเก็บ เรียบร้อยเพื่อ วันนี้เรา service รถไปกี่คันวะ
10 กว่าคัน
เฮ้ยเยอะไป service รถด้วยติดตั้งด้วยนะครับ อันนี้ชุด2วาล์วเนี่ยมีกรองดักน้ำมีกรองดักน้ำ มี เขาเรียกอะไรวะ ลืม pressure ตัดลมตัวนี้ pressure ตัดลมนะครับ อันนี้เป็น safety valve นะครับในกรณีที่มันไม่ตัดนะสมมุติว่ามันไม่ตัดเนี่ยอันนี้มันไม่ตัดลมแล้วก็ ปั๊มยังทำงานอยู่เนี่ยถ้าลมมันเกินเนี่ยมันจะ blow ออกตรงนี้นะครับมันจะ blow ออกตรงนี้อัตโนมัติเลยนะครับ หรือเราใช้เป็นที่ดึงน้ำออกจากถังก็ได้นะครับเนี่ย ดึงได้นะครับให้มึงลองดึงเนี่ยทำไมมันดึงยากวะ ดึงได้เว้ย เนี่ยอันนี้สามารถตั้งแรงดันได้นะครับตั้งแรงดันได้เนี่ยตั้งแรงดันได้ แชร์ให้แล้วเด้อช่างนายขอบคุณมากๆครับลูกพี่สวัสดีน้องต่อด้วย2วาล์วนั่ง15คนมาแล้วครับ น้องต่อสวัสดีพี่โกด้วย นะครับพี่โกแวน15คนเป็นไงต่อ ไปไหนมาวะได้ข่าวว่าอ้วกแตกอะถุงลมมันไม่ดีหรือว่ามันซิ่งวะหรือไง
น่าจะซิ่งแหละ ขานั้นด้วยอ่ะ
<laughs> นี่ชุด2วาล์วนะครับ2วาล์ว นะน้องต่อบอกอย่างนิ่มครับ เนี่ยคนใช้เขารู้กันเฮ้ยอันนี้ขึ้นบนดีกว่าเว้ยตรงนี้มันมาอย่างนี้มันจะสวยกว่า เนี่ยพัดคู่กันเนี่ย ตอนนี้ นั่งเก็บงานนะครับเก็บงานเพิ่งจะเสร็จงานนะครับ สวัสดี FC นครสวรรค์ด้วยนะครับ ครับพี่สวัสดีพี่สรายุทธด้วยนะครับ ทักทายทุกคนนะครับตอนเย็นๆนะครับมาชม ช่วงล่างชุด หลังอย่างเดียวนะครับงบเริ่มต้นที่ 28,000 นะครับถ้าไม่มี สายไฮดรอลิกเนี่ยก็จะอยู่ในงบ 28,000 แต่ครั้นี้เขาเพิ่มสายไฮดรอลิกนะครับงบก็จะเพิ่มขึ้นมาแล้วเขาเพิ่ม ถุงหลังใหญ่แล้วก็เพิ่ม ที่เติมลมหน้ารถเนี่ยจะเดินสายไปนู้นหน้ารถเลยนะครับเป็นวาล์วฉุกเฉินเติมลมหน้ารถนะครับ คันนี้ก็จะเป็นเกจดิจิตอล เกจดิจิตอลแล้วก็ อะไรอีกวะไม่มีแล้ว ก็จะเหมือนชุดใหญ่ครับเหมือนระบบเหมือนชุดใหญ่นะครับต่างกันที่วาล์วนะครับวาล์วมันจะจำนวนน้อยกว่านะครับ นี่ สาแหลกใหม่ สะดือก้อนโหลด ทุกอย่างใหม่หมดนะครับ จัดให้ครบเซตนะครับจัดให้ครบเซต ของเดิม นี่ของเดิมออก เอาแหนบออกนะครับ เอาแหนบออกเยอะมากข้างหนึ่ง เอาออกไปข้างละ1 2 3 4ข้างละ4แผ่น ใช่ป่าวะ เดี๋ยว มันมีกี่แผ่นเนี่ย1 2 3 4 5ข้างละ5แผ่นเอ้ยแจ๊บข้าง5แผ่นเลยเหรอวะ แจ๊บ ข้างละ5แผ่นเลยเหรอ โอ้โหมันเยอะจังวะ1 2 3 4 5เฮ้ย ข้างละ5แผ่นเลยนะเนี่ย1 2 3 4 5อู้ สองข้าง10แผ่นโอ้น้ำหนักลดลงไปเยอะเลย ไปพนมไพร101กับกาญจนบุรีลูกค้าหลับสบายนี่ผู้ใช้จริงยืนยันนะครับน้องต่อกับชุด2วาล์วนะครับ10แผ่นนะครับนี่เอาออกไปแล้ว นะครับ เดี๋ยวส่งกลับนะครับให้เจ้าของรถกลับบ้านเลย อันนี้เราปล่อยลมหมดนะครับปล่อยลมหมดแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับนี่เตี้ยประมาณนี้ นะครับ คันนี้รถมาจาก พญาไทนะครับ ปล่อยลมเสร็จแล้วก็จะเตี้ยประมาณนี้นะครับ รีดซุ้มคันนี้รีดซุ้มล้อมาแล้วด้วย นะครับน่าจะรีดซุ้มล้อมาแล้วด้วยนะครับทักทายพี่หนึ่งด้วย นะครับสวัสดีน้องแมน น้องแมนบอกหล่อเลย น้องแมนรู้สึกว่าเราจะลืมของนะ <laughs> เราน่าจะลืมของนะลูก แจ๊บแจ๊บแจ๊บเอา control หน่อยดิ กดขึ้นลงหน่อยดิ เดี๋ยวจะให้ลูกน้อง test ระบบให้ชมกันนะครับกดขึ้นกดลงนะครับ นะ สตาร์ทเครื่องด้วย ปึ๊บนี่กดขึ้นไปแล้ว นะครับ หรือเป็นถุงลมใหญ่นะครับถุงลมใหญ่แล้วก็ สายไฮดรอลิกด้วยนะครับทั้งคันเลยนะครับ ถุงลมใหญ่นะครับ เดี๋ยวให้ดูงานตรงนี้ นะครับงานยึดติดตั้งเอามองไม่เห็นอีก เห็นไหมครับ ยึดน็อตอย่างดีเลยนะครับยึดน็อตอย่างดีเลย มันเข้าไม่ได้เว้ย นี่นะครับ เห็นไหมฮะน็อตยึดน็อตอย่างดีเลยนี่เป็นน็อตย้ำหมุดแล้วก็ขันเข้าไปนะครับ ครับอันนี้มันก็จะแนบกับคัสซีอย่างดีเลยนะครับ ทุกอย่างจะแนบ อันนี้ใช้ถุงใหญ่นะครับใช้ถุงใหญ่ นะครับถุงใหญ่นะครับระยะนี่ก็จะไม่โดนโช้คนะครับระยะถุงจะไม่โดนโช้คนะมีระยะห่างนะครับ พอเราเสริมบูทออกมานะครับ บูทออกมาบนล่างนะครับมันก็จะมีให้โช้คออกมาไม่ต้องโดนถุงลม นี่นะครับจะมีระยะห่างเงี้ย นะ อย่างนี้ไม่โดนนะครับแต่โช้คก็ พอได้นะครับโช้คพอได้ เสียงปั๊มลมทำงานนะครับประมาณนี้นะครับ ปั๊มลม มีฟิว นะครับป้องกัน การช็อตนะครับก็ถ้ามันตัด ก็ฟิวก็จะตัดก่อนถ้ามันช็อตเหลืออะไรก็ฟิวก็จะตัดก่อนนะครับ นี่เป็นถังสแตนเลสนะครับถังสแตนเลสนะครับ อันนี้เป็นเบรกเกอร์ตัดไฟนะครับเบรกเกอร์ตัดไฟ นะครับ กระแสไฟจะมาดีกว่านะครับ ปั๊มลมใหญ่นี่เต็มแล้วตัดปุ๊บเนี่ยมันตัดแล้วนะครับตัดการทำงาน นะครับ pressure ตัดการทำงานของปั๊มลมแล้วนะครับ ถ้าลมเพิ่มขึ้น ลมเรากดลมในถุงเพิ่มขึ้นแล้วก็ลมในถังหายไปมันก็จะทำงานอัตโนมัตินะครับ ทิ้งเดี๋ยว ทิ้งมาเตี้ยสุดจนเพลาถึงพื้นนะครับเนี่ยพื้นมานั่งอยู่ที่เพลาแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูทิศทางการทำงานของปรับองศาด้วยนะครับเพราะว่าถ้ารถเตี้ยเนี่ยเราต้องใส่ปรับองศาตรงนี้นะครับ เนี่ยปรับองศาตรงนี้ทำให้เพลา มันตรงนะครับ แจ๊บยกเนี่ย ปึ๊บยกขึ้นไปนะครับยกขึ้นไป นี่ครับ เพลามันจะตรงนะครับเห็นไหมครับทิศทาง เพลาเนี่ยจะตรงเป๊ะเลยไม่กระดกอย่างนี้นะฮะ ถ้าเราไม่ใส่ปรับองศาตรงนี้นะครับ เพลาเนี่ยมันจะกระดก ขึ้นไปนะครับ จะกระดกขึ้นไป นะครับ สายไฮดรอลิก ทั้งคัน นะครับ คันนี้เขาเพิ่ม step แจ๊บเดี๋ยวเอาลงเลย เช็ครั่วเสร็จแล้วเดี๋ยวเอาลงมาดูข้างล่างนะครับ เดี๋ยวเอาลงมาข้างล่างเลยนะครับเสร็จแล้วตอนนี้ สวัสดีพี่สวัสดีน้องปอนด้วยจะเรียกพี่อยู่เรื่อยเลย วันนั้นถามอายุกันเรียบร้อยแล้ว เป็นให้เป็นน้องก็ได้ <laughs> สวัสดีน้องปอนยุทธยาด้วยนะครับน้องปอนยุทธยา เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ชุด2วาล์ว ยังไม่ได้ติดสติกเกอร์เลยลำนี้ อ่ะ ครับคำจองนอก ยังไม่มีเวลาไลฟ์คันนู้นให้ชมเลยเดี๋ยวว่างๆจะไลฟ์โฟร์วิวให้ชมนะครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยแต่ว่ายังไม่ได้ไปทำท่อนะครับ เดี๋ยวดู รถ จอดด้านนอกนะครับ คันนี้ก็เน้นวิ่งเตี้ยนะครับถ้าเน้นวิ่งเตี้ยเราก็จะเซตเตี้ยให้นะครับ คันไหนเน้นใช้งานวิ่งสูงก็จะเซตความสูงอีกแบบหนึ่งให้นะฮะ จะเซตไม่เหมือนกันนะครับรถเตี้ยก็จะเซตอีกแบบหนึ่งนะครับ รถสูงก็อีกแบบหนึ่ง อ๋อพ่อ อันนี้ลงไป ทิ้งลงมา สัก30เดี๋ยว นี่เท่าไหร่ เอา20เดี๋ยว20อ่ะ อันนี้สวิตช์ ปรับระดับนะครับปรับระดับปั๊มลมอยู่ไหนวะ มาแล้ว โหสัญญาณแม่งหาย อ่ะนี่ยังไม่ได้ติด นะครับเดี๋ยวแตะตรงนี้นะครับ
ใส่อะไรเป็นทางตะขออีก
สวัสดีครับผมสวัสดีพี่วัฒนาด้วย เดี๋ยวน้องเอลิกอีกคนคุณนะ
อันนี้ก็ไม่รู้นะ
สวัสดีครับพี่นะครับงาน ตั้งโรงงานแล้ว เรากำลังติดต่อซื้อที่ไหนวะ ที่นอน <laughs> เอาเปิดฝาโปรงเนี้ย ต้องสร้างโรงงานใช่ไหมลูกพี่ นี่มีเซตเติมลมหน้ารถให้ด้วยนะครับนี่นะครับอันนี้สั่งเพิ่มนะครับ สั่งเพิ่มนะครับเราก็จัดการใส่ให้นะครับนี่ สัญญาณไม่ค่อยดีเลยว่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวพร้อมรอ เจ้าของมารับนะครับนี่ถุงลมหลังชุด2วาล์วนะครับชุด2วาล์วนะครับ ถุงลมหลังชุด2วาล์วนะครับฝาก ติดตามผลงานด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ ท่านใดที่สนใจจะทำนะครับติดต่อทักมาถามได้เลยนะครับตอนนี้ถุงลมหลังชุด2วาล์วเนี่ยพร้อมทำได้เลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้รอแอลิกอยู่นะครับ รอแอลิกอยู่ก็สั่งผลิตอยู่นะครับก็ชุดใหญ่ก็จะรอสักนิดนึงนะครับแต่ชุดถุงลมหลัง2วาล์วเนี่ย สามารถทำได้ก่อนเลยนะครับ นี่นะครับ สัญญาณเน็ตผมไม่ค่อยดีเลยเอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ไปแล้วบ๊ายบาย